คือถ้าหากว่าตอนนี้เนี่ย ด้านหนึ่งบอกว่าจะต้องออกมามอบตัว อีกด้านหนึ่งบอกฉันก็ไม่สนใจฉันก็จะยื้อของฉันไป ทางด้านของพระธัมมชโยก็จะยื้อต่อไป มันจะมีข้อกำหนดหรือว่ามี deadline อะไรไหมที่ยังไงก็จะต้องมาเจอกันจนได้
ก็เจอกันในสภาพที่อีกฝ่ายหนึ่งเป็นฝ่ายจับอีกฝ่ายหนึ่งเป็นฝ่ายหนีถ้าหลังจากวันนี้นะ
อันนั้นก็คือค่ะ ค่ะ
ถ้าหลังจากวันนี้ก็จะออกมาในรูปแบบนั้นเพราะทาง
ค่ะ
DSI ก็ยืนอยู่บนเส้นของความถูกต้องตามกฎหมาย
ค่ะ ค่ะ
คือเขาจะต้องจับกุม ตัวมาให้ได้ถ้าหลังจากนี้ตกลงกันไม่ได้เพราะว่าถ้าเขาละเลยเพิกเฉย
ค่ะ
นะฮะ ไม่ปฏิบัติตามหน้าที่เขาก็จะถูก เป็นผู้ผิดทางกฎหมายนะฮะตามมาตรา
ค่ะ
157 คือละเลยการปฏิบัติหน้าที่เหตุผลอะไรที่ทำให้ท่านมาพบพนักงานสอบสวนไม่ได้มารับทราบข้อกล่าวหาไม่ได้ก็คืออาการเจ็บป่วยนะฮะ
ค่ะ ป่วย
เจ็บป่วยภายในอย่างเช่นเบาหวานโรคหมุนอะไรต่างๆเนี่ยมันยังเห็นไม่ได้นะครับแต่ เมื่อท่านได้เอาขานะฮะที่เกือบเน่าหรือเน่าแล้วจนเป็นสีดำคล้ำเนี่ยนะฮะออกมาให้ทางสาธารณชนได้เห็นเนี่ยตอนนี้เนี่ยมันก็เลยเป็นภาพที่ท่านจะต้อง แสดงให้เห็นว่ามันเป็นความจริงจริงๆถ้าเกิดมา น่องท่านไม่ได้ดำอย่างที่ปรากฏในภาพ
ค่ะ
อย่างนี้ท่านก็ มดเท็จแล้วใช่ไหมฮะซึ่งจะเป็นผลเสียกับท่าน
ค่ะ ตอนนี้กลัวสองอย่าง กลัวต้องเจอหมอแล้วตรวจ แล้วก็กลัวจะต้องมามอบตัว
ครับ
เพราะยังไม่รู้ชะตากรรมถ้ามอบตัวกับทาง DSI แล้วจะเป็นยังไง
ขบวนการยุติธรรมที่พระธัมมชโยจะพิสูจน์ตัวเองว่าท่านบริสุทธิ์ไม่ได้ ผิดอย่างที่ DSI กล่าวหาว่ารับของโจรหรือร่วมกันฟอกเงินมันก็ยังมีอีกยาวนานนะฮะแล้วศาลก็มีอีกตั้ง3ศาล
อ่า
แต่ทำไมปัญหาและคำถามก็คือพระธัมมชโยทำไม ไม่เข้าขบวนการ ในการสอบสวนตั้งแต่แรกนะท่านกลัวอะไร
อืมค่ะค่ะ
นะฮะ หรือว่าท่านผิดจริงๆมันก็เกิดคำถามขึ้นมากนะครับ